คนถามกันมานิดนึงครับกับ BYD Denza D9 เนี่ยสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคืออะไรนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับ วันนี้เรามีมาติดตั้งนะครับ 4 คันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแต่ละคันเขามาทำอะไรกันบ้างครับ ไปครับเอาเริ่มตั้งแต่คันแรกนะครับ บอกก่อนวันนี้เรามีทั้งเรื่องของช่วงล่าง และก็เรื่องของงาน car detailing เคลือบแก้ว wrap ใสนะฮะ strut Profender นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ Denza ข้างหลังเนี่ยกระเด้งกระดอนกระดีดมากนะครับ ใส่เถอะราคาไม่แพงนะครับ และช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Denza D9 นะครับ สิ่งที่ต้องทำนะฮะอันดับแรกเลยก่อนที่จะใส่ล้อแต่งก่อนที่จะทำอะไร เปลี่ยนชุด strut ปรับเกลียวตัวนี้ก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะนุ่มนวลมันจะกระชับมากขึ้นนะครับ ความย้วยความกระเด้งนะครับ ขับขึ้นลงคอสะพานบอกเลยว่า นั่งสบายขึ้นเยอะ เพราะนั้นใครนะครับที่ตอนนี้กำลังฮิตแล้วล่ะ รุ่นนี้ออกกันมาเรื่อยๆ ผมแนะนำนะครับ เริ่มต้นที่ strut ปรับเกลียวก่อนนะครับ ในส่วนของงาน car detailing ไม่ว่าจะเป็นงานติดฟิล์ม งานเคลือบแก้วเต็มระบบกับรถไซส์ขนาดนี้นะครับ ที่นี่ผมบอกเลยว่านอกจากความใสความเงา การปกป้องพวกมูลนก การปกป้องในเรื่องของเคมีต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มระบบแต่สิ่งที่ที่นี่ทำนะครับก็คือการลบรอย การปรับผิวส้มนะครับพ่นมาไม่ดีจากโรงงานเนี่ยผมปรับให้ใสเรียบแทบจะเหมือนกระจก ส่วนใครที่ต้องการการปกป้องที่เหนือชั้นกว่า ก็แนะนำตัวนี้ครับก็คือในเรื่องของ wrap ใสกันรอยนะครับ นี่ขนาดคันนี้นี่เจ้าของเป็นคนต่างชาตินะ ยังขอใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเลย เพราะนั้นแสดงว่าเขาเข้าใจว่าของที่ผมเลือกมาเนี่ยสุดจริง ๆ คันนี้ wrap ใสกันรอยระดับ 220 ไมครอนนะครับ บอกเลยว่าความเนี้ยบนะครับ การเก็บงาน การดูแลหลังการขายสำหรับรถสายครอบครัวแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลย strut ปรับเกลียวเปลี่ยนเลย ส่วนเรื่องล้อสวยงามเนี่ยผมมีเยอะอยู่แล้ว เรื่องล้อที่นี่เพียบนะครับ แน่น ๆ นะครับ เพราะนั้นใส่ strut ก่อน ล้อยางตามมาทีหลังได้นะครับ ส่วนงาน car detailing ผมบอกเลยว่าเต็มระบบนะครับ ครบชุดแน่นอน มั่นใจได้เลยครับกับ Profender ตัวนี้ที่ตรงรุ่น BYD Denza D9 นะครับ เปลี่ยนซะบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับ แนะนำกันมาหน่อยนะ ใครเห็นคลิปผมฝากแชร์ฝากกดใจให้ผมด้วยนะครับก็บอกเลยนะฮะ strut ปรับเกลียวตอนนี้ 40,000 กว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ มาหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้ขึ้นทางด่วนลงด่านศรีสมานนะครับ ร้านชื่อ AZC Original อยู่ขวามือ มาง่ายๆ สายรถไฟฟ้าผมบอกเลยว่าจบทุกคันนะครับ ไม่ได้เน้นปริมาณ เน้นคุณภาพนะครับ ลองทักเข้ามา หรือสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปตอบอย่าลืมนะ กดแชร์เพื่อนได้ดูด้วย สวัสดีครับ